สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Game วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาใช้อุปกรณ์จากค่าย AKN นะเป็น Bison ทั้งชุดเลย นะฮะอันนี้เป็น BISON X DMK เป็นรอกที่แบบ อะไรนะตีเหยื่อปลอมที่เขาบอกมันมีชิป บางคนก็เลยเป็นชิป DC นะมันมีเสียงและมีไฟตรงนี้ด้วยนี่รูปทรงสวยงามไหมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงมันดีกว่าวันนี้ประกบกับคัน Bison Blue F2 อันนี้2ท่อนดูไกด์ดูสีสันไกด์เห็นไหมสีออกรุ้ง อยู่ที่บ่อแห่งหนึ่งแล้วกันนะยังไม่บอกว่าเป็นที่ไหน เราก็อยากจะมา test เสียงมันนะวันนี้ใช้เหยื่อค่อนข้างที่จะหนักด้วย นะฮะลองดูฟังเสียงดูนะเดี๋ยวผมจะตีแบบปล่อยมือนะ เนี่ยเห็นไหมตกแล้วไม่ฟู่ด้วยเห็นไหม นะฮะถ้าปลากินเราก็จะได้เห็น action คัน นี่กินแล้วเห็นไหมครับโอ้โห ผมลืมใส่เบรก แหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่เวลาออกมีกิ๊กเสียงด้วยเห็นป่ะ BISON X DMK นะฮะ กระพงนะฮะอันนี้ นี่ใส่เบรกกันหนักๆเลยนะครับแล้วก็วินเลย รูปทรงสวยงามไหมเนี่ยนะฮะด้ามเป็นแบบเบสบอลด้วย นี่อัดแบบ ไม่ต้องยั้ง กระพงนะฮะเห็นตัวแล้ว วันนี้เราก็ ตัวเบ็ดตัวเดียวด้วยนะบีบเงี้ยงด้วยนะครับวันนี้ save ปลาเราไม่ได้ เอาปลาไปไหนนะฮะตกปล่อย test กันเฉยๆ โอ้โหจะยกขึ้นไหมเนี่ย ไซส์นี้เดี๋ยวลองดูสิ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห นี่นะฮะ ช็อตเดียวจบกันไปเลยแล้วกันนะครับ กับการลอง test รอกตัวนี้นะครับตีก็มีเสียงปลาล่าก็มีเสียง BISON X DMK นะครับกับ Bison Blue F2 นะฮะไปหามาใช้กันนะตัวนี้นะ ที่เขาบอกว่า DC แท้ไหมนี่คือพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นแบบไหนนะฮะ